สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้านต้นยุชคานะครับวันนี้มีรถกระบะ4ประตูเข้ามาอีก1คันนะเป็น ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะสำหรับคันนี้ก็เป็น ISUZU DMAX 1.9 นะครับเป็นแคปโฟนะเป็น4ประตู นะก็ต้องบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยชอบนิยมเอามาแต่งนะอย่างคันนี้ก็ต้องบอกว่าหล่อมาแล้วนะครับเราใส่ล้อแม็กให้แล้วนะครับเป็นแม็กเวลนะสภาพสวยๆเลยนะยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นนะครับรถนี้ก็เป็นปี 21.22 นะที่สำคัญไมล์เพียงแค่10,000 กิโล นะครับตัวนี้เนี่ยนอกจากแต่งนอกให้แล้วนะภายในก็ยังใส่ของ เป็นของตกแต่งมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดภายในอีกรอบหนึ่งนะฮะในส่วนของด้านหน้านะฮะเขาเป็นตัวใหม่นะต้องบอกว่าเป็นตัวปี 21 22 นะกระจังหน้าก็จะแบบนี้เลยนะเป็น 3D นะโดดเด่นสวยงามนะฮะตามสไตล์ของ ISUZU อยู่แล้วนะตัวนี้ลงท่อให้ด้วยนะอุดอียามาด้วยนะ รายละเอียดอื่นๆอย่างที่บอกนะครับเป็นรถเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้เก็บงานนะแต่สภาพค่อนข้างสวยมากนะใครได้ไปก็ต้องบอกว่าคุ้มค่านะฮะราคาเปิดไว้เพียงแค่ 629,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยออกรถ0 บาทได้ด้วยเลยนะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ภายในวันรอผลอนุมัติได้เลยนะฮะในส่วนของต่างจังหวัดนะเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วย นะครับนะดูรายละเอียดรอบคันกันไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าไม่ว่าเป็นล้อแม็กล้อยางพวกนี้นะครับใครที่ชอบในส่วนของการแต่งรถนะฮะอยากได้รถที่แบบว่าไม่อยากขับเดิมๆแล้วนะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ นะเรทผ่อนนะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ขึ้นไปนะครับ นะถ้าหากลูกค้าท่านใดอยากผ่อนนะคันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องดาวก็ได้นะครับนะออกรถ0 บาทได้เลย นะดูแม็กไลเนอร์นะฮะความเรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะอันนี้ผมยังไม่ได้ clean นะแต่สภาพก็สวยนะครับกระจกนะฮะติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ด้วยทรงของตัวรถนะ ISUZU D-MAX มันสวยอยู่แล้วนะครับ นะช่วงล่างดีๆนะครับช่วงล่างเยี่ยมๆเลยนะฮะอันนี้ก็คือใส่กล่องโหลดมาให้แล้วนะก็ประมาณ2นิ้วนะฮะ นะหูตรงเตงเปลี่ยนให้นะฮะ ท่อก็ลงให้ถ้าหน้าเพลานะตัวนี้เพลาไม่ยันด้วยนะครับ นะขับดีนะครับไม่ได้เตี้ยมากนะฮะก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับจะบรรทุกจะ นั่งกันหลายคนก็ได้นะเป็นรถ4ประตูนะขับ สบายๆนะใครที่มีครอบครัวก็สามารถที่เป็นรถคันเดียวได้นะภายในก็ สะอาดสะอ้านดีนะครับ นะกว้างขวาง OR นะครับ นะหลังคาสะอาดสะอาด นะครับคันนี้ นะเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับนะคลัตช์นุ่มๆขับง่าย นะที่สำคัญ นี่เลยนะครับใส่ Defi มาให้นะเซตนี้ก็หลายตังค์นะครับ นะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะลงท่อลงเพลาให้แล้วนะครับ นะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับตัวนี้นะน็อตนอกในเดิมๆนะฮะซอกเดิมๆนอกในเดิมๆเลย นะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์นะฮะ นี่เลยนะครับ เปิดสวิตช์มาแล้วนะฮะ
ประเทศเนี่ยจะอาศัยเส้นทางถนน
ไม่ 12,588 โล นะฮะ มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับตัวนี้นะใครที่ชอบเสียงดุๆโหดๆนะครับ นี่เลยนะลงท่อลงเพลา นะครับ นะฮะเสียงดุๆเลยนะฮะ เอาแบบเท่ๆเลยนะครับ ฟังเสียงกันแล้วไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะ เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้นะได้ฝาหน้าเดิมๆนะฮะแก้มข้างแก้มขวาไม่ว่าจะซ้ายขวาในเดิมๆห้องเครื่องสะอาดๆนะเป็นรถปี 2021.22 อันนี้ใช้กันยาวๆได้เลยนะอย่างที่บอกว่าอุดอีจาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะใช้กันไปเลยนะครับตัวนี้ นะนี่ก็เป็นวัดบูธนะครับ อย่างที่บอกว่า ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะฮะ 1.9 เนี่ยนะฮะเอาแค่นี้นะครับคันเร่งไฟฟ้า1ตัวนะก็แรงได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้รถอยู่นะไม่จำเป็นต้องไปแต่งแต่ว่าต้องบอกว่าสำนักแต่งนะครับของ Isuzu เนี่ยเยอะมากนะฮะและก็เป็นเครื่องที่แต่งแล้วขึ้นด้วยนะฮะแต่งและเหนียวแต่งและทนนะฮะไม่ พูดง่ายไม่พังง่ายนะครับสำหรับ Isuzu ของแต่งก็เยอะนะฮะแล้วก็จัดทรงสวย นะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจไงโทรมาสอบถามกันนะที่ 096-149-9985 นะครับบริษัทเราหรือว่าร้านเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 64 นะครับใครสนใจหรืออยากเข้ามาลองขับก็โทรมาสอบถามเส้นทางหรือว่า เข้ามาทักทายหากันได้นะครับแวะมาดูรถรุ่นอื่นก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ